สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 18 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 8 กับ 1 เราจับ 5 กับ 8 ให้เด้อ ถ้า 2 ก็ 2 0 2 1 2 4 2 5 2 8 5 ก็ 5 0 5 1 5 2 5 3 5 8 เริ่มต้นที่ 0 ทุกตัวนะคะ 8 0 8 2 8 1 8 2 8 5 8 8 นะคะ 8 5 1 2 8 5 5 5 2 1 3 1 8 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 815 ก็ได้เด้อ 582 ต่อไปพิเศษ 6 กับ 9 7 กับ 0 6 0 6 3 6 7 6 9 อันนี้เราจับไขว้ให้เลยเด้อ 90 93 94 96 97 นะ 0 9 6 6 7 0 7 9 0 4 6 0 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ระวังพิเศษมันชอบไปเข้าเฉพาะกิจนะ ต่อไปปกติ 4 กับ 7 6 กับ 9 เราจับ 6 กับ 7 ให้นะ 60 64 67 69 70 71 74 79 40 41 42 46 47 49 นะ 90 91 93 95 97 เด้อ 764 697 469 693 นะคะ จับคู่ก็ 4774 6996 7997 นะ ต่อไป VIP 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 57 58 อันนี้เราจับไขว้ให้เลยเด้อ 80 81 85 87 88 เนาะ 582 780 570 470 จับคู่ก็ 58 70 50 ก็ 78 80 ก็ 57 นะคะ 280 480 680 571 573 579 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เลขคู่เลขคี่เนาะ เฉพาะกิจ VIP พิเศษกับปกติ ถ้ามันไม่สลับกันเด้อ จับคู่ลุ้นในกันเด้อ วันนี้เราเน้น 769 เด้อวันนี้ เราเน้นพิเศษกับปกติ แต่มันก็ไม่แน่เนาะ มันชอบหลอก สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ